สบายดีเด้อเนาะสบายดีบนสุขสุขขนสบายดีตอนเศร้ายินดีตอนหาบเขาสู่ส่องสวัรค์ลันทุ่งเด้อทุกคนเมื่อนี้เนาะซ้อนบททันได้ลงไปดำนาสวยเจแหล่เด้อเพราะว่าสิพาเม่ไปเคียมมาลัดเนาะเพราะว่าสิพากันไปหาหมอเศร้าเสงกันไปเพราะว่ามันทําอิดน่ะโบอยากไปคนเดียวเลยแต่กขพองหูคลินิกอยู่แต่โบหัวสิเป็นน่าดกก็คือสิพาไปหาหมออยู่คลินิกหมอฟันนั่นแหละเนาะ พะว่าเราปวดที่นี่ไมมกระนาสีเกี่ยวกับฟันเกี่ยวกับโพงประสาทฟันออียงใช่นะมุกคนพอาซ่อนไปเสิร์ชหาข้อมูลอันในเน็ตมาน่ะมันก็คือเป็นแบบนั่นเนาะในเน็ตกับประมาณบอกว่าแ่มตะพี่ายขอวพี่หนาสีโพงประสาทฟันอักเสบอียงใช่ะพอเวลายามเรากินนะว่าแต่เขี่วมันคุ้งกันปึ๊บแล้วขึ้นมาหนาสีถึกเสร็จแล้วมันก็โอ้นันแะละจะคล้ายๆอยาเกี่ยวกปวดนะแล้วเปลี่ยนมานี่นะเปลี่ยนเธอแล้ว เป็นแต่แรแต่มันเศร้ามากมันมาขึ้นวร่งนี้นะก็คือเป็นมาได้ปีสองปีเลยแหละแต่กี่นี่ยมันกระทูเล่าบได้เจมบแียงปน,นี่แต่ว่ามีเธอหนึ่งเทียงแห้งเลยนะจนมันบวมแต่ว่ากลับไปหาหมออยู่ในสวสนในเขตนี่แหละเนาะไปหาหมอเลยกะเพื่อนก็มีแตเอายาหายามากินซื่อๆมันแบบไปก้มดำหน้าเลยมันขึ้นแห้งมากินแล้วมันกับบได้เศร้าได้มันกับพอทูเลาแล้วมันกกลับมาอีกก็เลยว่าเอออยากพาอีเม่ขำไปบึง นาะอยากลองไปหาหมอทางฝั่งไทยเบิังว่ามันสิเป็นจังไดเนาะนี่แหละขี่รถจักลงไปท่าประซุมผู้หล่อพี่น้องเนาะไปเขมราดไปไปไปขี่น้ำเอาบอกชีเว่เซนเน่เปลี่ยนกันเฮาชีเว่เติมน้ำมันคือบันนาคำขี่นี่กันนะเฮาไปหอดกับปัญหาสิเปิดแล้วเมื่อนี้เป็นวันตลาดเศร้าแน่แต่อย่คิดว่าขั้นสื่อเครื่องมันบิ่งวนไหวออกมาจริงสื่อไปนะ อยากไปหาหมอคนก็ไปบรให้รถือกระป๋ายู่โลดยิพระเฮาถึงแล้วมาจะบวมลุ่มฟุ้งฟังฟัง่นฝุ่นบริห้รถือมาหอดท่าปลาซุ่มแล้วพี่น้องเนาะเห็ดบัดขาวเรียบร้อยคนละหาสิบพันกิบอู้จะเป็นหัวซากลงไปนี่เดี๋ยวเาอ่าเดี๋ยวเอาสีแดงเหนือขามไปฟังนั่นเนาะน้ำคลองขึ้นพี่น้องขี่หลดลงมาไ่น ไก่เติบไ้แต่บ้านสวรรค์ลงมาถาประซุงมสาเหตุที่ไก่ก็คือทางมันบอดีนัน่นเอเมื่อคืนนีผัดฝนตกทางมันเลยเปื่อนเนาะตื่นมายันมือเสาโอ้บอดได้พัดท่ายให้เบิ่งหอดหนทางเาะวอย่างถูกคนหายใจฝืดน้ำขี่รถไม้อย่างเดียวเลยตอนนีนเจ้ามงค์เลยเขาออกมาแต่จ้ามงเขาม,มาหกโมงมาหดผีแปดโมงขี่รถสักโมงนหนึ่งนะ แค่แม่เราโดยปกติเราทางทั่วไปก็เออมันซีชีรถไวได้อยู่แต่วันนี้มันทางเปลีอนเนาะทุกคนนำของขึ้นมีแหละทางลงซื้อเครื่องไร้แก๊สหงอ,อย ร้อยแปดสิบพอดีเลยว่าสิใจรอยเศร้าเลยวันนรือเหมือนวัาสามคนนั่นหรอคนละหกสิบบาทจ้านังนะไปฟังไทยอีกเดีวิน แต่ว่าผมก็มีเสือซีห จังสีออกมาอย่างตลาดพี่น้องป่าน้นำขึ้นเนาะฮอดแล้วฮอ,อดฟังนี้แล้วจา้าเห็นบันไดแล้วชิง,งออพี่น้อง คืือเร่องใส่ก็กแ,กแก้แๆแหละพี่นอนะ้องเนาะซองลอยเกสิบบาทแต่ว่าเฮาหอบเหรียญมาจ่ายอยู่ฝั่งไทยเ้อทุกคนนี่มีแต่เงินเหรียญเหรียญหาเหรียญสนะิบเนาะเงินหลแฮงแต่ว่าแม่แม่ข่าเราเอาเบิร์ดแล้วบอกว่าบบตีเงิน่นนน่่่อเเ แต่ว่าบัานสวรรค์นนะ่ะถ้าแทวในเมืองเขาจอาจะโบส่เงินเหรียญเด้เฮาก็มีแต่แบบหอบ,บางคนก็สิหอหมาแลกอยู่ทั้งนี้เนาะแลกเอาเงินใบหรือว่าหอบมาสื่อทองจังสีก็มีได้ทุกคนรอแล้วซื้อของเบิดเงินหลายเติบพี่น้องหลมายมมงมาเยังซื้อเสือเมื่อฝากน้องมิงนำ้ำ ป๊าน้องใหม่อ่อ,อนซ่อนเด้ยนันเงินเบิดก่อนไปขี้นิกเนาะก็เลยพอเห,ห,หนียวหลายถุงเติมรถในกระติดยาา เห็ดอยู่ตลาดเค็มมาลดนี่พี่น้องหลายผดโพนะบ่ต้องไปหาอยู่ป่าดอกมาหาอยู่ตลาดนี่เห็ดมีถูกสนิทเลยนี่เฮลังหงอกออกไร่หลายลอยู่พี่โอ้ข่าม,มากินเขาจีอยู่เคมมาลดจ้ะทุกคนในระหว่างที่ยี่แม่เรากินน้ำผ้าบัวใหเลยนะ เอาสามอันก็ได้อันแล้วเท่าไหร่นะแม่มากินข้าวจีเข้มอราดเดี๋ยวเขาสิอยู่บ้านฮองมันจีบอะไรบอมันเป็นยังเนี <laughs> ป่ปะ<ไ>ป <laughs> ในระหว่างที่ท่าหมอปะยังคนเชียคนเชีงนมโคกเอาไหมอะไรแม่ <h ans ia> มันห่เยย่เ้มันื้นแล้วอีเอาห่อนอันนี้ได้สองตะกี้อันเสาดวงเราขายขนมันเด็กที่นอไหม่อือดูทำลูเพจ่แม่อันนี้เสีบอยู่ื้ขาเมขาน่นเราก็ตรงมาต่อเสียบอยู่แบบ่แหละไปลองรอมันปิดนะคะแม่เอาอีกกะแลองมาะซิมขนมเอาะ่แม่นีระ่ไม่ใช เพเองบ่แม่นี่ายๆแีขายดีที่ขายดีไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่าขายคนเดียวค่ะวันเดียว่แข่งโอ้ยวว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 วต้องยวอวทววววววเวววยังว่าของเรามันวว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 นเวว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 วดววว่ววกเววน ลูคิหมเอาเลยวนี้มาใส่เงินมืินี้บ่ได้เงินเดอดอะเสยงมาใส่เงินใส่เงินั้ามีลูกคินแสบในน้ำ่อเคเอาตนหน่อยก็ได้เอาคิมมันแฉบเอาคิไหนะเอาิมไหมนแอันนี้เป็นลูกคิมแลบ แม่อนหนจเอหมอขาที่นีกเทียงลัดเลยจักรเงินเบอร์ละบอเงินเเรียนขวนกระเด็นอมาเอาน้งเอานัเต่านะ่เอานเป่าสกรไดจ้ะ เอาสอเ้สร็จแน่วงในกระเป๋าเงินเดือนเราเอ้ยคุณคุณเดี๋ยวแล้ววะุ้่นใช่ไหมคยมาดูแตหโดนแล้วนี่ดูหลายโพสต์อเออขอเชิญัรเคลิปหันเราแต่กี่นัดปะ ป็นแล้ว่่ขอีาในระหว่างที่ท่าก็นี่แหละจะสื่อของจับๆมากินเนาะนมโคกอันนี้ขนมฟักบัวแล้วแม่เขาเอิญเป็นวะเนื้อจามเรนเนี่แล้วก็ส้มตำค่ะคนนี้ชอบมากส้มตำน่ะไปที่ไหนก็กินค่ะตตบประคองนะแม่ใครสบายดีจังอันนี้ละไงเท่าะห้าบาทเขซื้อเลยโอ้ยใบละห้าบาท าบัตรจบแล้วเข้าบัตรใบบัตรใบผุ่นขล้ายๆเธอเลยนะเขาขายเป็นธงเนาะตละหน่อยเอาไปนะเนาะธงละเซาบาทตรงนี้ลยนะสิบบาทบ่อเราคล้ายธงละเซาบาทมันมีหาหน่วยอชี้หน่วยหาหน่วยเลยต่ละหน่อยเยอยขาจะมาเอาเครื่องผิดไปนั่งถาแต่นี่ไปหา,เ,าปเที่ยงชิปเราก็จะเกิดที่แม่สบายคลิปแต่อยู่เฮือนคนนี้ เดี๋ยวจะได้รู้วันนี้เลยว่าสิเป็นเอีย<ช>งเนาะว่าเป็น<ช>เอียงกันแน่ดนอดใจอีกจักน้อยเที่ยงพอดีหมอเข้าคลินิกเนาะมากวดอยู่คลินิกใกล้ๆเลยพี่น้องในเขียนมาลาดัดจไปโรงพยาบเนาะคลินิกตุ้งตอคือแถวๆก็แบบคล้ายๆเป็นของนเอกชนอะไม่ร้านเราจะไปกูดคลินิกหมอฟันเนาะมาเด้อมาฉีดไปหกสิบ เทไรสี่สิบาทรวมไทสี่สามสามสิบโอ้ก็ถึกๆมาเสยบบ่เดบ่เดี๋ยวาจะเสพอพูดกันน้อยแาเช็นนีเช่นเช่นไทยดีหวานสี่บยกเสินแลถึกใจข่อยละคันหวานให้ยี่มแม่กินแล้วก่อนเสียยิมแม่จำให้เดี๋ยวมั่งวิวดีดีด้สิให้เบิ่งวิวดีกว่าอันนี้ขวดน้ำ แมเดี๋ยวออกแต่ถุงจะแม่มาซิจะถ่ายรูปให้หนึ่งเอรแม่ในมาหนึ่ง,งเซอร์คิพาแม่มาเที่ยวไปเลาะมาเดี่ยวตลาดหนึ่งพาแม่มาหาหมอแต่ลูกน่ะมาเที่ยวตีพาหลอกเงินเงินเบิร์ก็เลยเศร้าออมากนะเออบุญยากย่างเถิงหักเครื่องนละ้เบิดไปหลายแต่ว่าอันคือความจริงนะเตรียมเงินมาหาหมอแต่ว่าหมอท่านได้หาพันไปพากันไปซื้อเครื่องแล้วยันเงินเบิดก็เลยเศร้าเลยพี่น้องเนาะ ขก่กระเบิดเดี๋ยวขย่แตกใบพันธุ์นะฮะโอ้ทำไมมันเบิดไวอย่างนี้านามาเข็บม,มาลาดพากันซืสือเขาจีกินใช่ปะจืดปะจำน้ำตาลนั่นด้ดีแล้วมันจะมาแพ้ตายค่ะนี่ นั่งกินลมชมวิวอยู่แต่ฟังของเนาะไม่นำ้ำโค้งช่วงนี้น่ำขึ้นพี่น้องนํำมันก็เลยแดงเนาะบัวใสคือตอนที่เขามาหนาเรงดิคนเขาเจะมาตลาดนะมาแล้วหลาลคนเล่าขัามาหลาแหฮงเนาะเพราะว่าขามมาเอาของเมื่อขายบ้านที่เขาเจ้าไก่ทานะนั่งอยู่ในหน,น,นึ่งกําปั้มนี่พี่นอ้องมาถาขาเมเฮงในในี้นี่คนมาใกล้ไหล อ่าบเล้งมาดอกินตูดาบรรยากาศดีๆแคมของเ้ืงี้ตำรวจมาทำชิมเมื่อเราบอกว่าเราว้องมีสิ่งตื่เข้าประามเบิงเลยตรงใจเวียมดูพี่น้องแม่ห็นอ่ะตร้ห้องบดผิดอีกยังเห หมดเส้นย e yeah. ้ำเดี๋ยวได้สิยธิ์ตอนนี้เขานางไก่อยู่บนขางได้ไก่กันกับอันนี้เขาเอิ่นยังก็ไม่ไหนตะม่อมไปอีกเขาตะม่อบนหมดเส้นออกเส้นเขาข่ายอยู่เขาลงมาอยู่ใกล้แต่เก่าหนูขึ้นมากแล้วคุณหญ้าไว้พ่ออันนี้เขามาเห็ดในบ่อนขึ้นมันสบายโลดบ่อนเส้นเขากันหลังเข่าอยู่ทางประจงเข่าคิว ผสนพายมาขึ้นเช่นรถตะมอทางหาตื uhh> no ่นมาแล้วก็อาบน้ำมาเลยนี่ค่ะ่ได้กินข้าวเสาะเลยกินนมไปสองกล่องบัตรไก่เพื่อเมื่อคือจะเห็นตอนมาถัดโบลีเบิ้งข้อมูลดีๆซะลืมเข่าไปเบิ้งในเน็ตเนาะท่านก็มาเบิ้งวังมาหอดในขั้นหกประมาณสามอย่ังพอดีลงมหอด่าพอดีเผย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 เพื่อนเขาจะเอาอุจจาระมา สันก็คิดในใจอยู่อย่างที่นี้มันกระบหมันใจนแต่ว่าตะกินนะสันเคยมามากับเมียผู้ใหญ่บ้านเลยตะกี้มากับเอ้คำมาแค่นี้เออเรามาผ่าวฟันขุดแต่ตอนนั้นข้ามาน่ะประมาณสิบโมงหรือเท่าไรนี่หลยกระโบได้บ่งประมาณสิบโมงกว่าแล้วเขาเปิดใหม่เขาประทันตังเวลาหักหักช่วงนั้นนะก็ถือว่าเปิดใหม่อะไรยังไไม่แบบห่างกับบ้านนลยเขาตังเวลาได้เขาก็ยังไปเหตุการณ์เขาเลือการกับมาเขาเงอนจากคลอง แล้วก็เลยเออกันยังดีที่หูจกักคลินิกนาดพี่น้องเนาะทานสั่งลยจ็คสิไปทำไพ่จ็คสไนภาไพ่ผ้าไปเลิมเล่เลิมเล่แต่ว่าอันนี้ก็ยังดีอยู่ที่ซ้อนเคยมาคลินิกนี่เนาะแล้วก็เคยไปอีกคลินิกหนึ่งที่อันสมัยไรเมื่อกี้มีหมูมาเห็ดเขียวอยู่นี่เดีมันจะคล้องรลาเขาก็บบอกเยู่เด้อยูย่หันอยู่นีเพิ่นกกบบอกในานา้ให้เออแต่ว่าเขาก็พาไปได้เขาจะหูจักหรือแบบห่อทามกับไพเนี่ยเขาจบอกขสิไปเพิ่นกก็พาไป หลอดตอนท่าขิงทำติหถึงจะเซนเลยเนาะโมบอกดีกว่าไม่ลคกลิ่อมหอมกทิคือบอกคาราม ะจีเคม马拉ตบอลอยากกินแต่ดนแล้วพอ,อดีมาถึงน้ำเต็กี่นะเาเหตมันมีอนา,าตั้งบนดังหลิดเลยเพีนว่าไปเคม马拉ตอคอยเคยมาดังเ,เพีนดีวอรจิดก็ขอยก็เห็นะ ่ตอันน้อยๆเม่กีายอ,อยู่ในหลอหดแ่ดอันนี้อยู่หอนต่วันน่ะตอนมาชวงหเลงเห็นหอนันนี้ยคนั่วงเดยเห็ดบอลทรงดีอูนาดานั่งกันนังคกะได้เกิดบุรุษคู่จะอะไรก็ได้เจ๋ง <c oughs> <c oughs> ไม่เจ๋งเมละ เ่พี่น้องเนาะการนี่นังพักผ่อนย่นใจอยู่นี่แหละหาไปอีสมองหนึ่งพ้องสมองผู้แลวเนาะสช้าวันสุดได้ขออนุญาตลาละเด้อบัตทีนี้ก็ขอบใจเบิร์สุขสุขคนที่ติดตามเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันรันทุ่มเด้อพี่น้องจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากบังโฆษณาให้นาในเด้อเนาะไปแล้วสบายดีพ้าแม่มาหาหมอจ้า